ละอองน้ำเนี่ยลอยเต็มเลยนะครับ สุดยอดแห่งความสวยงาม พามั่วมาหลงป่านะครับ <laughs> หาน้ำตกไม่เจอ นี่แค่บางส่วนนะครับ โอ้
มาทำอะไรกัน
มาดูน้ำตกป่าหมาก แต่ว่ายังหาไม่เจอเลย ไม่รู้ว่าน้ำตกอยู่ไหน <laughs> จะต้องไปหาอีกสักพักหนึ่ง ตามเอแม่น้ำนี้ไป ตามเอคลองนี้ไปข้างบนนู่น ดูว่าจะมีน้ำตกหรือเปล่านะครับ ผมกับมั่วก็หลงทางขึ้นไปข้างบนนู่นนะครับ ไม่เจอน้ำตก ก็เลยต้องลงไปข้างล่างดูนะครับ ว่าน้ำตกอยู่ไหนกันแน่ เป็นแม่น้ำที่สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นแม่น้ำนะครับ อันนี้ ใหญ่แล้วนะครับ ไม่เล็กเหมือนพวกคลอง แต่ว่ายังข้ามได้อยู่ สวยงามนะครับ ลงมาสักพักใหญ่ๆนะครับ ก็มาเจอกับ จุดที่น้ำซึมหายไปหมดแล้วนะครับ นี่เลย มันก็จะไหลมาซึมตามพวกซอกหินนี้ หมดตรงนั้นแล้วไม่มีไหลไปแล้วนะครับ ยกเว้นฝนตกหนักมันค่อยจะไหลไปทางขวามือ จุดน้ำซึมหาย น้ำตกอยู่ข้างล่างแน่นอนนะครับ เพราะว่า น้ำตกแห่งนี้เขาบอกว่า น้ำจะออกมาแล้วก็น้ำจะตกจากข้างบนนะครับ โอเค นี่คือน้ำบนซึมหายหมด เดี๋ยวจะตามเอ ห้วยตรงนี้ไปไม่รู้ได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวใครดู หลังจากน้ำมุดบนนั้นนะครับ
นี่ครับ
ก็
มีเงินของเขาด้วยไม่รู้เขาให้ที่นี่หรือเปล่า
เฮ้ย
ของวรวิทย์
เงินเขาใช่ไหมโอ้ยเงินของวรวิทย์เองสองร้อยอยู่ในกระเป๋า
<laughs> อ๋อ
เอา
นึกว่าเขาให้ตรงนี้ไง
เอาโทรศัพท์ออกก็เลยล่วง
อ๋อ นึกว่าวรวิทย์จะให้ที่นี่ละ
อืม <laughs> นี่
ได้พอดีเลย
น้ำตรงน้ำตก คล้ายๆแกรนด์แคนยอนมั่วเนาะ
อืมใช่ ไปไม่ได้ละตัน
ออกไปไม่ได้ใช่ไหม สุดยอด พามั่วมาหลงป่านะครับ <laughs> หาน้ำตกไม่เจอ
มันตกไม่ใช่ตัวนี้หรอ
ฮะ
ไม่ใช่พวกนี้หรอ ทำสวยมาก
ไม่น่าใช่นะ
ลงลงได้อยู่มั้ง
อืมน้ำตก ฤดูแล้งเข้ามายังสวยกว่านี้นะยังมีน้ำแรงอยู่เลย โหมะเดื่อ โอ้ โอ้ หรือว่าเขื่อนนี้ แล้วน้ำอยู่ไหนล่ะ
หลังมั้ง ข้างล่างเนี่ยจะไปไม่ได้แล้วอ่ะ
อ๋อ ไม่เห็นมีน้ำเลย
น่าจะลงไม่ได้แล้วเนี่ย
<laughs> อืม
ทุกคนดูครับถ้ำสวยมาก
หรือวัน
ตอนแรกวรวิทย์บอกผมว่ามีถ้ำอยู่ข้างในด้วยโอ้โหมีจริงๆนะครับแต่ว่าน้ำตกเนี่ยน้ำตกเล็กๆไม่รู้ใช่ตัวนี้หรือเปล่านะ
อ่า อืม
ลองถามวรวิทย์ดู
ซึ่งผมคิดว่าผมกับมั่วน่าจะหลงทางนะครับนี่น่าจะอยู่ข้างบนเพราะตรงนั้นมีถ้ำนะครับแล้วก็ น้ำอาจจะเข้าถ้ำนะครับแล้วก็น้ำตกจริงๆน่าจะอยู่ข้างข้างข้างล่างนะครับ ที่อาจจะมีน้ำตกลงมาแล้วก็น้ำออกจากถ้ำมานะครับซึ่งออกจากถ้ำนี้แน่นอนแต่ว่าพวกเส้นทางค่อนข้างยากลำบากเดี๋ยวจะขึ้นเขาไปนะครับตามทางที่มาแล้วก็ ลงไปอีกฝั่งหนึ่งดูนะครับว่าจะเจอหรือเปล่า โอ้โหลื่นลื่นลื่น ตรงนั้นเหมือนแกรนด์แคนยอนเลยนะครับสวยงาม ริมแม่น้ำก็มีดงไอ้นี่บอนกระดาษยักษ์ เต็มไปหมด แต่มันไม่ทึบสวยงามกำลังดี ถ้าทึบกว่านี้จะไม่สวยงาม จะกลัวงูแต่นี้โล่งๆครับดูข้างล่าง โล่งๆสวยงามดี ผมก็มั่วหลงทาง ต้องขึ้นเขาไป ก็ลงไปฟากข้างล่างนะครับ หลงทางแค่เสียเวลานะครับหลงติดยาเสียอนาคตโอ้โห เอาอะไรมาพูดนะครับ คำขวัญสมัยก่อนนะครับ มันเป็นเรื่องจริงนะครับ หลงทางแค่เสียเวลาแป๊บเดียวนะครับ ผมกับโม่ก็ขึ้นอีกด้านหนึ่งแล้วก็ขึ้นไปแล้วก็ลงอีกด้านหนึ่งได้ยินเสียงน้ำตกแล้วคราวนี้ชัวร์ๆเมื่อกี้มีแต่น้ำไหลไม่มีน้ำตก ไปดูความสวยงามกันเลยนะครับ และแล้วก็ลงมาถูกแล้วนะครับสวยงามสุดๆไปเลย ว้าว นี่คือไอ้น้ำตกมาจากข้างบนนะครับ ส่วนไอ้น้ำที่มุดถ้ำเมื่อกี้นี้นะครับก็ออกจาก ถ้ำตรงนั้นเลยนู่นเลยนะครับ ที่ผมกับมั่วหลงทางไปข้างบนนะครับ ว้าว สวยงามมากน้ำตกแรงสุดๆ และแล้วก็ถึงน้ำตกที่สวยงามที่สุดนะครับแต่ว่าไม่มีอยู่ในแผนที่นะครับ นู่นเลยสวยงามมาก ว้าว น้ำตกมีน้ำตกอยู่ข้างบนแล้วก็มีน้ำมุดออกจากถ้ำมาอีกข้างล่างนะครับโอ้โหสุดยอดเลยนะครับแห่งความสวยงาม อืมสวยกว่าที่ท่องเที่ยวหลายๆที่เลยนะครับ อันดับหนึ่งเลยโอ้ยไม่รู้นะครับอันนี้ผมพูดเองแล้วแต่นะครับว่าจะอันดับไหนแต่ว่าสวยมากนะครับ น้ำตกจากข้างบนมีน้ำลอดถ้ำมานะครับอืม โดยปกติที่เขามาเขาจะถ่ายแต่ด้านนี้นะครับแต่ผมกับมั่วเนี่ยไปถ่ายข้างบนให้ทุกคนดูด้วยนะครับว่ากว่าน้ำจะลอดถ้ำมามันเป็นอย่างไรนะครับที่จริงไม่ได้ตั้งใจถ่ายแต่หลงไปนะครับมั่วก็อยู่นี่กำลังถ่ายรูปถ่ายคลิปอะไรอยู่ข้างบนนะครับโอ้สวยงาม ส่วนข้างล่างไม่รู้น้ำไหลไปไหนแล้วนะครับข้างล่าง ตอนนี้เดี๋ยวผมสองคนกินข้าวกันก่อนนะครับ นี่เลยเดี๋ยวให้ดูว่ากินข้าวกับอะไรนะครับใต้น้ำตกเลยสวยงามมากโอ้ ไก่ย่างตัวใหญ่ ข้าวแล้วก็ นี่เนื้อวัวยังอร่อยเลยนะครับ ขี้เพี้ยวัวนะครับอืม แซ่บมากแซ่บมาก พวกละอองน้ำตกนี่ลอยมาเต็มแถวนี้เลยนะครับ ยอด
น้ำแรงมาก เราถึงเรื่องน้ำตกปลามาอ่ะ
อืมชื่อหมู่บ้าน
เออบ้านเรือน้ำน้ำถึงบ้านปลามาเหรอ
อ่าใช่ชื่อหมู่บ้านปามัง น้ำตกแรงสุดๆนะครับเพราะความสูงนะครับมันแรงมากเลย ละอองน้ำเนี่ยลอยเต็มเลยนะครับ สุดยอดแห่งความสวยงาม ลมนี่ตีผมแรงมากนะครับ เพราะความแรงของน้ำตกนะครับ น้ำตกมาตีลมมานะครับ ดูพวกละอองน้ำนี่นะครับแรงสุดๆ ด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวาเลยนะครับ แล้วก็ไฮไลท์น้ำตกแห่งนี้ก็คือน้ำตกสวยแล้วก็มีน้ำออกจากถ้ำนะครับสุดยอดเลย อืม ดูยังไงก็ดูไม่เบื่อนะครับ แต่ผมคงไม่กล้าไปเล่นน้ำตรงนี้นะครับเพราะว่ามันแรงสุดๆเลยนะครับดูแค่นี้ก็รู้แล้วนะครับ ว้าว ยอด โอ้โห สุดยอด ว้าว สวยงามมาก ว้าว นี่เลยนะครับความแรงของน้ำตกนะครับอย่าเข้าใกล้เด็ดขาดนะครับ มันแรงสุดๆไปเลยดูนี่ หินลูกนั้นนี่เละหมดนะครับ แล้วก็พวกลมรอบข้างนะครับปุดๆเลย โอ้โหสุดยอดแห่งความแรง ก็น้ำก็ออกจากในถ้ำมานะครับสวยงาม ว้าว แรงสุดๆ หลังจากที่ผมกับมั่วนะครับก็เที่ยวน้ำตกอันสวยงามนี้เพียงพอนะครับก็ จะต้องลากันแล้วนะครับโอ้โห เดี๋ยวถ้ามีอะไร อ่า มีอะไรอ่า ที่มันสวยงามนะครับค่อยถ่ายให้ดูต่อนะครับอืมแล้วก็บางช่วงบางตอนในการเดินทางละกันนะครับ ใครอยากดูแบบ เส้นทางมหาโหดนะครับไปดูช่องจอมยุทธมั่วได้เลยนะครับ จอมยุทธภาษาอังกฤษนะครับ ส่วนผมก็ถ่ายง่ายๆแค่นี้นะครับเพราะว่า ไม่ได้เอาพวกกล้อง แอคชั่นอะไรพวกนั้นมานะครับก็ ถ่ายบางช่วงบางตอนพอนะครับ ก็จะปีนนี่ไปข้างบนนู่นนะครับชันสุดๆต้องระวังนะครับ นี่เลย มันเป็นทางน้ำไหลนะครับไม่ใช่เส้นทาง ขึ้นมาถึงบนนี้มัวลืมของบางอย่างนะครับก็เลยต้องลงไปเอา ดูเลย เส้นทางเป็นร่องน้ำนะครับ ไม่มีเส้นทางต้องลงตามร่องน้ำ ก็น้ำตกก็จะอยู่ตรง นี้นะครับ แล้วก็ที่ผมกับมัวไปครั้งแรกก็ข้างบนนู้นนะครับ พอขึ้นจากน้ำตกมาก็เป็นพวกนานะครับของชาว พี่น้องกะเหรี่ยงนะครับหรือปากกากยอนะครับ สวยงามเลยทีเดียว น้ำตกก็จะอยู่แค่ข้างล่างนี้นะครับ ส่วนที่ผมกับมั่วลงไปคือนู่นบนนู่น ลงไปฝั่งนู้นแล้วก็เดินตามเอแม่น้ำไปข้างบนนู่นนะครับผิด ก็ หลงทางไม่เป็นไรนะครับ แต่หลงใจเธอเหนื่อยแน่เอ้ยไม่ใช่นะครับ ทุ่งนาเขียวสวยงามเลยนะครับหน้านี้ เส้นทางก็จะประมาณนี้เลยนะครับโอ้โห ไม่ค่อยโหดนะครับตรงโหดๆผมถ่ายไม่ได้นะครับโอ้โห มาถึงกลางทางกลางป่าแห่งหนึ่งนะครับเจอรถอ๋อของใครไม่รู้มาจอดทิ้งไว้ข้างทางเดี๋ยวพาไปดูนะครับ เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะครับสีขาว ชมพูอะไรนี้จอดอยู่ในป่าเป็นปีนะครับ <laughs> หญ้าขึ้นเต็มไปหมดแล้วไม่ใช่ว่าเพิ่งมาจอดอะไรนะครับแต่ว่า นี่เลย ไม่รู้ว่ามาทิ้งหรือยังไงก็ไม่รู้นะครับมันพังก็เลยไม่เอากลับบ้านแล้วหรือยังไงนะครับ เส้นทางก็ค่อนข้างโหดนะครับอาจจะหน้าฝนก็เลยรถยนต์มาลำบากนะครับก็เลยไม่เอาแล้วอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับ จะรอหน้าแล้งค่อยมาเอาอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้เลยนะครับโอเคไปกันต่อนะครับ เส้นทางก็จะลัดเลาะเข้าป่าอะไรอย่างนี้นะครับ เส้นทางก็จะเละๆโหดๆนะครับ นี่แค่บางส่วนนะครับ เป็นพวกทางที่มี พวกลำธารนะครับ ฝนตกหนักเนี่ยพังนะครับ ตอนนี้ก็นั่งอันนี้ก่อนนะครับหลังจากผมหลงทางมานะครับก็มาถูกทางแล้วนะครับถามชาวบ้านเอา จี พี เอส อะไรไม่มีนะครับสัญญาณไม่มีก็มานั่งกินอะไรไปก่อนนะครับแล้วก็พักแป๊บหนึ่งพักรถพักอะไรแล้วก็เดี๋ยวค่อยเดินทางต่อนะครับ โอเคก็นี่ก็เป็นร้านค้าเล็กๆนะครับแห่งหนึ่ง นี่เลย โอเคผมก็ลาไปตรงนี้เลยละกันนะครับเดี๋ยวกินอะไรเสร็จก็กลับบ้านนะครับแล้วก็ กลับบ้านอยู่ประมาณชั่วโมงครึ่งมั้งเนาะ โอเคก็ลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
น้ำตกแห่งนี้ใครยังไม่เคยมาก็มาเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่เปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยังสวยอยู่นะครับอีกหน่อยเปิดเนี่ยจะไม่สวยแล้วนะครับเพราะว่า คนเยอะแล้วก็ขยงขยะอะไรจะเยอะนะครับแต่เดี๋ยวนี้กำลังสวยมาได้เลยสวัสดีครับไปแล้ว บาย เมื่อกี้ก็จบคลิปไปแล้วนะครับ แต่ว่าระหว่างทางฝนตกหนักมากนะครับ คงต้องใส่เสื้อกันฝนซะก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้าทางจากนี้ไปทางก็ค่อนข้างจะดีนะครับ แต่ถ้าสมมุติมีทางที่ลำบากนะครับ เดี๋ยวผมก็จะถ่ายนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็จบตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวใส่เสื้อกันฝนกันก่อนนะครับ โอเค ก็พร้อมลาทุกคนแล้วนะครับ รอบนี้ของจริง ก็ฝนตกด้วยฟ้าผ่าด้วยนะครับ แวบแวบแลบแลบอยู่บนหัวนะครับ ไม่ค่อยกล้าเล่นโทรศัพท์ละ ก็ปิดเครื่องแล้วก็ โอ้ ไปแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ โอ้โอ้โห ปิดเลยดีกว่านะครับ อือหือ ไปแล้ว กลมๆๆอยู่บนหัวเลยนะครับ ยังไม่ปิดอีกนะครับ โอ้ ไปดีกว่า